ครับสำหรับวันนี้เราก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสมาร่วมมหกรรมการแข่งขันกีฬาเปตองจังหวัดพะเยา ซึ่งทางจังหวัดของเราโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนี่จัดเป็นปีละหนึ่งครั้งนะครับ ปีนี้นี่พิเศษที่สุดก็คือว่าทางผู้นำมชที่มาร่วมในเป็นนักกีฬาเนี่ย ก็ให้ทางคุณแม่บ้านของเขาเนี่ยทำขนมมาจำหน่ายด้วยนะครับที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ขนมที่ใหญ่ที่สุดนะครับ นี่คือข้าวควบครับข้าวควบครับเออขายราคาถูกๆนะครับ ในราคามิตรภาพ และอันนี้ข้าวข้าวแตนครับข้าวแตนมาแล้วครับข้าวแตนมาแล้วครับ เป็นของขบเคี้ยวในยามว่างได้อย่างวิเศษสุดครับ ราคาถูกถูกนะครับ ถูกใจท่านผู้ผู้ชิมด้วย และมีกล้วยฉาบนะครับกล้วยฉาบผลิตผลทั้งหมดเป็นของในท้องถิ่นของภูซางครับครับ อันนี้ลืมไม่ได้จริงครับกะละแมดอกซ้อเป็นของไทยลื้อบ้านสถาน ซึ่งเรากำลังเริ่มผลิตและเริ่มจำหน่ายอย่างชนิดที่ว่าทำไม่ทันจริงๆนะครับ อย่างถุงในมือผมเนี่ยราคาแค่ยี่สิบบาทเองนะครับ เราช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ประโยชน์ของกีฬาเปตองมีมากมายหลายประการทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกาย กำลังแขน ผู้เล่นจะฝึกการใช้ กำลังทั้งนิ้วมือข้อมือแขนข้อศอกและหัวไหล่ให้สัมพันธ์กัน เพื่อการบังคับลูกให้ได้จังหวะและระยะที่ต้องการ กำลังขา ผู้เล่นจะต้องเดินไปเดินมาในความยาวของสนามซึ่งเป็นมีขนาดยาวสิบห้าเมตรกว้างสี่เมตร ลุกขึ้นลุกนั่งเป็นการเพื่อการวางและการเข้าลูกตลอดเวลาของการเล่น ส่วนทางด้านสายตา กีฬาเปตองช่วยให้เกิดการทำงานที่มีสัมพันธ์กันระหว่างสายตาและมือเนื่องจากจะต้องใช้สายตาและกะ ระยะทางพิจารณาแง่มุมต่างๆที่จะเข้าลูกตีลูกเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพตามต้องการ ทางด้านการพัฒนาทางด้านสติปัญญานั้นกีฬาเปตองเป็นถือว่าเป็นเกมการเล่นที่จำเป็นต้องอาศัยอาศัยความคิด การคาดคะเนและการอ่านเกมในการเล่นอย่างจริงจัง เอาละครับและในที่สุดนะครับวันนี้ ทีมนักกีฬาเปตองจากทั้งเก้าอำเภอนะครับก็ ขับเคี่ยวกันอย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับและในที่สุดนะครับสุดท้ายตอนเย็นของวันนี้นะครับก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ สุดท้ายแล้วนะครับที่เราก็ได้ทีมชนะเลิศนะครับที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาเข้าแข่งขันในระดับภาคทั้งสิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนะครับณที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับณที่สนามกีฬาจังหวัด ก็ ในวันที่สิบแปดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับก็ปรากฏว่าทีมผสมนะครับชนะเลิศอำเภอเมืองพะเยา รองชนะเลิศที่หนึ่งทีมของเครือข่ายกทบจังหวัดพะเยา รองชนะเลิศที่สองอำเภอเชียงคำ และรองชนะเลิศที่สามก็อำเภอเชียงม่วน สรุปก็คืออำเภอเมืองพะเยานะครับเป็นตัวแทนของทีมผสมเข้าแข่งขันในระดับภาคในเดือนหน้าต่อไป สำหรับทีมชายนะครับชนะเลิศก็คือทีมอำเภอเมืองพะเยา รองชนะเลิศที่หนึ่งอำเภอเชียงคำ รองชนะเลิศที่สองอำเภอแม่ใจ และรองชนะเลิศที่สามก็อำเภอจุน ก็สรุปก็คือทีมที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยา เป็นประเภททีมชายที่จะเข้าแข่งขันในระดับภาค
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้
ก็คือ
การแข่งขันกีฬาเสร็จสิ้นตาม
ทีมของอำเภอเมืองพะเยา
กระบวนการในการจัดการแข่งขันแล้วนะครับ
และทีมหญิงทีมสุดท้าย
สำหรับ
ชนะเลิศได้แก่ทีมเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน กองทุน เมืองและชุมชน เมืองแห่งชาติ จังหวัดพะเยาเป็นเครือข่ายกทบที่ชนะเลิศ
ต่อไปผู้แทนของอำเภอ
ก็เป็นปีแรก ของเครือข่ายกทบจังหวัดที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาในระดับจังหวัดในปีนี้นะครับ
เมืองพะเยาครับ
และก็ในปีนี้ก็ได้เป็นตัวแทน เข้าแข่งขันในระดับภาค อีกรอบหนึ่งนะครับในเดือนหน้าก็คือทีมหญิง คือชนะเลิศก็ทีมของเครือข่ายกทบจังหวัดพะเยา
ทีมอำเภอเชียงม่วนครับ
รองชนะเลิศที่หนึ่งอำเภอเมือง รองชนะเลิศที่สองอำเภอแม่ใจ
เชิญครับ
และรองชนะเลิศที่สามก็อำเภอจุนสรุปแล้วก็ทีมหญิง ตัวแทนที่จะเข้าแข่งขันในระดับภาคก็คือทีมของเครือข่ายกทบ
ห้าร้อยห้าสิบห้าตามโครงการ
ในวันนี้เนี่ยท่าน
และในวันนี้
ได้
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาท่านอุทัยหอมนานท่านรักษาการ
นะครับ สำหรับทีมที่ ยังไม่ชนะเลิศนะครับได้
รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดได้เป็นประธานในพิธีปิด
ทำคะแนนได้มากกว่า ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
พร้อมทั้งมอบโล่
นะครับท่านก็ไป
รางวัลชนะเลิศในระดับต่างๆ
มอบ สถานที่สำหรับจัดการจังหวัด
พร้อมกับใบประกาศเกียรติคุณ
นะครับที่ สนับสนุนคณะ
การแข่งขันกีฬาเปตองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่างสมบูรณ์ปราศจากปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น
ค่ะสำหรับทีมที่ชนะเลิศในแต่ละทีมแต่ละประเภทในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาไปแข่งในระดับภาค ในเดือนกรกฎาคม จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ก่อนที่จะประกาศลงสนามกำนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพัฒนาการจังหวัด
ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ สนามที่หนึ่งนะครับประเภททีมหญิงนะครับกองไตฟ้ากกนะครับ
พัฒนาการอำเภอทั้งเก้าอำเภอ และพี่น้องประชาชนที่มาร่วมในการแข่งขันเปตองในครั้งนี้ค่ะ
แม่ใจได้เอกนะครับสนามที่สองอำเภอเมืองฟ้ากระป๋องนะครับ
ค่ะสำหรับปีหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ทีมผสมสนามที่ห้านะครับภูกลางยาวฟ้ากระป๋องไตนะครับ สนามที่หกภูสารฟ้ากระ